Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nóng gì luôn? Bận hả? Happy birthday to you. แฮปปี้เบรดเด๊ไม่จบลูกแฮปปี้เบรดเด๊ป๊าป้าขอบแก้ป๊าป้าขอให้ป๊าป้าอะไรขอให้ป๊าป้าอะไรครับไม่รู้ขอให้ป๊าป้ามีความสุขมากๆให้ป๊าป้ามีความสุขมากๆป๊าป้าแข็งแรงนะครับป้าแข็งแรงนะครับรักป๊าป้านะครับ 哎。